สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้านี้เด้อค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะ เช้านี้กับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ส้มตำกุ้งสดอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ งาม ส้มตำกุ้งสด ร้านเจ้าเดิมเจ้าประจำค่ะ กดเลยลูก กดเลย สาวน้อยก็ได้นี่ค่ะ ร้านเจ้าเดิมเจ้าประจำอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะคะ นี่พี่น้อง แกงขี้เหล็ก มื้อนี้ได้แกงขี้เหล็กมาเด้อ เพิ่นเฮ็ดแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ ตอนแรกว่าจะขับรถผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งใจแล้วแหละว่า เออ วันนี้ไม่ซื้อหรอก เพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่นเอิ้นอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นเบรกอีกแล้วค่ะ เทเห็นๆ เลยนะคะ นี่ กุ้งก็นับโตได้ดอกค่ะพี่น้อง กินข้าวในห้องค่ะมื้อนี้ <laughs> วันนี้กินข้าวในห้องจ้ะ กุ้งก็นับโตได้อีกแล้ว ย้อนกลับมาเว้าเรื่องแม่ค้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ยินเสียงรถ เพิ่นแล่นออกมากวักมือ กวักมือใส่อีกแล้ว เพิ่นว่ามื้อนี้มีแกงขี้เหล็กว่าซั่น ป๊าด เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแกงขี้เหล็กโดนเลยเด้พี่น้อง นานมากเลยอะ บัดทีนี้มื้อนี้ลาวมีแกงขี้เหล็ก ลาวก็เลยกวักมือเอิ้นว่าซั่นพี่น้อง กินก่อน อ้าว แม่ค้าลืมปากีโกพี่น้องคะ แม่ค้าลืมปากีโกเลยเด้อบาดนี้ <laughs> สั่งปากีโก เอาปากีโกสองมัดว่าซั่นพี่น้อง จับปากีโกไปวางไว้ให้เพิ่นสองมัด เพิ่นลืมซ้ำนี่ล่ะ มัวแต่โม้หลาย จักเว้าหยังดอก โม้ว่าซั่น จักโม้หยังแน่ โอ้ย บ่เห็นแกงขี้เหล็กเนาะพี่น้อง ใส่ตรงนี้ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวยับกล้องมาใกล้ๆ อีกก่อน โอ้ โอ้ ขวมซะเนาะ <laughs> นี่ นี่ ยับกล้องมาใกล้ๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่แต่ว่าเห็นบ่ชัดเนาะค่ะ แกงขี้เหล็กกับ นี่ มื้อนี้บอกให้เพิ่นใส่ไอ้อะไรนะ ไอ้ถั่วลิสงให้แน่เด้อว่าซั่น แซ่บนะ แซ่บนะคะ นี่จ้า เห็นบ่พี่น้อง แต่แซ่บบ่ค่ะ อื้อหือ สีจัดจ้านเลยค่ะ มื้อนี้บอกเพิ่นเอาเผ็ดๆ เด้อ มื้อนี้วะ มื้อนี้อยากกินเผ็ดๆ เด้อแม่ค้า ว่าเอากุ้งสุก กุ้งลาวตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ คุณ แกงขี้เหล็ก ถุงละ 30 บาท ให้หลายๆ ดอก ยังพันได้ซิมอยู่ จักสิแซ่บคือเก่าบ่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโดนและแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เห็นบ่บาดนี้ โอ้โห จะกินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้หิวค่ะ มากินนำกัน มากินนำกันเด้อจ้ะ โอ้ย มือกะสั่น หิวข้าว อาจจะกินแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สินำแล้วเด้อค่ะบาดนี้ นี่ หิวข้าวค่ะ อุ้ย เสียดายปลากิโกนะ เราลืมปลากิโกได้แม่ใหญ่อันนี้ มอตโม <laughs> แม่ค้าก็ได้ แกงขี้เหล็ก แซ่บคือเก่าพี่น้อง ยกมือให้เลยแม่ใหญ่อันนี้ แม่ใหญ่ฟ้า เฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี เมื่อวานไปส่งของแห้ง ส่งปลาหมึกแห้ง เมือไปให้แม่ใหญ่สายทองอยู่บ้านค่ะ อยู่หนองคาย ส่งเสบียงไปให้พี่สาว ดำนาเด้ บ่มีเงินส่งให้ ส่งเสบียงไปแล้วกันเนาะ <laughs> อร่อยมาก ซักผ้าอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันยามใดก็มีแต่ซักผ้าตากผ้าเนาะ อาทิตย์หนึ่งสองสามมื้อเทื่อเว้ย ฟ้าหา มาดูอะไรอ่ะลูก โอเค หนูเอาน้ำขวดเล็กให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ว่าปวดแขนนะ
แม่ไปเอาเองก็ได้อะ <laughs> ใส่ลูกสาวไปเอาน้ำขวดเล็กให้ โนว่าปวดแขนนะ เพิ่นว่า ไปเอาน้ำจะเบิกกันเด้อค่ะพี่น้อง หิวน้ำ <laughs> เผ็ด มาแล้วจ้ะ กินน้ำก่อนค่ะ เผ็ด กระดกขวดนี่เลยเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กอร่อยอ่ะ แซ่บ ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องค่ะ ส้มตำก็อร่อย โอ้ย เสียดาย เสียดายปลาอีโกเลย อร่อยอ่ะ ไปเอาน้ำจะเบิกกันด้วยค่ะพี่น้อง หิวน้ำ <laughs> เผ็ด มาแล้วจ้ะ กินน้ำก่อนค่ะ เผ็ด กระดกขวดนี่เลยเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กอร่อยอ่ะ แซ่บ ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องค่ะ ส้มตำก็อร่อย โอ้ย เสียดาย เสียดายปลาอีโกเลย อร่อยอะ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอกินข้าวจักบึดก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย